เชือกฟุ้นเลยพี่น้องฝนมาแล้วพู้นฟนมาแล้วฝนมาแล้วทางฝนก็แตก nhau n h แลงข้างห้มเลยฝนตกฝนตกมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยบุ้หญิงก็สิได้นี่ฝนคือกันวันนี้นี่บรรยากาศอยู่ตรงไห้ตุ้งหนา อ่าทางนั้นดำหน้าห้าก็แล้วพี่น้องเดี๋ยวประโยชนอ่าข้ออนุญาตนี่ฟ้นก่อนอ่านี่เป็นอีพีอีพีนึงนอที่ประโยชน์ในท่ายวิถีชีวิตให้พี่น้องได้เบิ้งอ่าผู้ใดที่เบิ้งอยูไซต์มีความคิดเห็นใดๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาอันนี้เป็นหน้าป้าครับพี่น้องเขาเรียกหน้าป้าเนาะอ่าหน้าป้าเป็นหน้าของพราะเขาเป็นยูแหละจีว่าเป็นหน้าของบัวซ่อนอ่าเห็นบอกมีประมาณซี่ห้านี่แหละห้าห้าผู้มืดฟ้ามืดฟ้น เดี๋ยวปุยโยก็สีได้ไปห้าลุงบ้านึงเราก็สีได้ขึ้นไปเที่ยงในเพี่น้องเด้อสุดทายให้พี่น้องได้เบิง่งอ่าสำหรับเคลแด,ดนเนาะพี่นอ้องปุยโยหลายคนที่เข้ามาเบิ่งก็สีว่าอ้าวเคลแด,ดนหน้าของอันอันบัวซ่อนนี่ไล่บ้านไดอ่าเบิ่งปุยโยสียืนอยู่เคลนี้อันนี้เนาะป้าตัวนี้นี่เราก็ขึ้นไปเทิงครันขึ้นเรียบอันน่ะอันนี้แหละตามหัวอะไรพี่น้องตามหัวขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะขึ้นไปเทิงจอมพุ่นเราก็อ่าโค้งลงมาเนาะส่วนมันตัวน้อยนี่ก็แม่นเราก็ดินหน้าตัวนี้ก็แม่นนนนนนอออออัี้แหละเเป็บบริววณขงาส่่ซน ส่วนว่าเบื้องนี้เนาะเบื้องนี้จะเป็นคลองลุงคง,งอายุบรรนาน,น้องหงเบื้องเพียงคลองเซียมบุรีเหาเนาะเออเขาดำนะฮะก็เรียวเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะกินเขาน้อเพื่อนที่ติดตามคลิปก้อนๆบุญโยกอดสิเห็น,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 นอ่าเรื่องอ่าบุญโยท้ายครับเบือ ai, เบ้องบรรยากาศหนาฝนตกที่ตกแค่บ่ล่ะ ยำยิวยกระชีย่างขึ้นไปห้าลุงแทน่นมึงก่อนลุงแทนกำลังขาดหนาอยู่เพราะว่ายำยิยปะถ้าลุงแท่นขาดหนาผู้เดียววันซะไปชวนโบชวนเราโบซ้อนเนาะโบซ้อนกับเมื่อกี้มันไปดำหนาช่วยเขาเจ้าหันเลวแล้วดำหนาช่วยเขาเจ้าแล้วแล้วก็ขึ้นไปกวกกินอยู่เทิงพุ้นพี่น้องเทิงที่ยางเฮาคุณน,นะเที่ยงเฮามัน,อ,อ,ยนอ,มอ,อยู่พุ้นคักบ่พี่น้องมักบ่ สบายดีเอฟซีทุกท่านทุกคนนอนที่ติดตามบุญโยหวังว่าทุกท่านทุกคนจะมีความสุขในการติดตามบุญโยตลอดไปถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทแท้อันนี้มีตะลวนที่มีธรรมชาติเนาะวิธีชีวิตแวบสาวาให้สศว้านาเป็นไล่เรื่องเล่าที่ไล่หอยเรื่องเล่าที่บุญโยยักนำเสนอแต่ว่านำเสนอบ่มดหลอกนี่น้องเอง ้ยอคักบอบัดน,นี่นะคักบออันนี้แหละฝนให้ฝนหน้าเขาจะเอือนนะ่ะฝนให้ฝนหน้ามาฮอตแล้วมาฮอตแล้ว บรรยากาศการเห็ดหน้าป้าพี่น้องหน้าป้าหรื้อนลองควงเริ่มเพียกละไลอยู่นี้ก็ได้ยูนิโอกับซีเดลเลนไปเที่ยงหลยปันนี่นะ <c oughs> พอดีมว้วนนาะพน่ะเพีนะยงเนาะใช่น่าจใจสิเอาพักแท้บ่ะนี่นะเมื่อกี้น้ำบอพ่ะนี้ที่พอบอ่เป็ดนจังได๋ละเป็ดนจังได๋ละ ดูแทนเพราะว่วาไปเที่ยงท้าวราจะได้พี่น้องไปเอาก็ไปเที่ยงทา้ากองหอยสิเปียกละไปนี้นะไปเที่ยงทา้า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  มาแล้วมาแล้วเปียกแล้วเปียกแล้วไปพี่น้องไปไปไปบรรยากาศแบบนี้ห่าเบืองยากแล้ว <c oughs> <c oughs> บรรยากาศแบบนี้ห่าเบืองยากแล้ว น่ะสุดท้ายกระเซาเนาะสุดท้ายกระเซา khắc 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 Nhìn khắc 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 chạc khắc khắc nó khắc mà no khắc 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 สวัสดกำลังขวากินลกกาเนี่ยสอนเนีเออลกปกแนแลลวแหละจางเข้าบอลลี่หน่อ ขอท่งไปในกันให้น่องเลยธรรมศาสตร์อีกท,ที่ซีวิตเนาะหลายคนทีโบเคยอ่าบได้ยมาสัมเรื่องนี้ดนแล้วมันจะปินโนกี้จกถ่ายทอดให้เบิ่ง <c oughs> ขึ้นไปเบิ่งเที่ยงบงนันนึงก่อน Lưu đi khó không nhá mặt kia nào họ cây họ ờ, ừ. ờ, làm cây ok Được xuống đứng đứng này đi. xuống ok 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 ok

ต่างคนกันลุยเลย บคตกต้เกซีน <ừ. S 1> ่ะพักแล้วเจ้แต่หมูสังกกซส่น่ะโคฟุตเชื่อเราสักแต่กัดยังนาพี่น้อง โอ้ประเดีเเ๋ยวแทรแล้วอาขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้บุวิวกันารจบเีบอย่างน,นี้เอาไว้ติดตามเบิร์คลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนะ้ะงเพื่อนโอ้แหกมาติด,ๆ,ดๆสับ